สวัสดีค่ะมาพบกับโบอีกครั้งนะคะ ในช่วงบันเทิงข้างบ้านค่ะ วันนี้นะคะโบก็มีเรื่องราวบันเทิงนะคะ ร้อนๆที่จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังกันค่ะโบก็ขอแสดงความยินดีกับนักร้องยุค เก้าสิบ นะคะ คุณอนันต์อันวาค่ะเพื่อนๆคุ้นกันไหมคะชื่อนี้
ตะลึงตะลึงตะลึงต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 ะลึงตึง
ใช่ค่ะคุณอนันต์อันวานะคะ เป็นน้องของจอห์นนี่อันวานะคะ และเพลงฮิตของคุณอนันต์อันวานะคะ ในยุค เก้าสิบ นะคะ จะเป็นเพลงอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากเพลงตะลึงตะลึงตะลึงอ่ะเพื่อนๆลองไปหาฟังกันดูนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณอนันต์อันวาค่ะ ได้คุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงานค่ะ ซึ่งแฟนสาวก็ไม่ใช่ใครอื่นค่ะ เป็นน้องนางแบบนะคะ น้องซาบีน่าไมซิงเกอร์หรือว่าน้องซาบีน่าเดอะเฟสค่ะ ซึ่งทั้งคุณอนันต์อันวาแล้วก็น้องซาบีน่านะคะ ก็เป็นสายออกกำลังกายเหมือนกันค่ะ และทั้งคู่นะคะก็คบกันมายาวนานถึง สี่ ปีแล้วค่ะถึงทีที่จะต้องแต่งงานกันแล้วเนาะค่ะถ้ายังไงนะคะโบก็ขออัปเดตวงการบันเทิงเพียงเท่านี้นะคะ หากเพื่อนๆสนใจอยากฟังอยากติดตาม สามารถกดติดตามได้ที่ TV5HD ONLINE ค่ะ บ๊ายบายค่ะ